นะครับนี่เป็นบัญชี Google Ads ทำให้คุณได้อารมณ์ความรู้สึกกันนะครับ Google Ads ถ้าใครทำ Facebook อยู่แล้ว คุณมีบัญชีโฆษณา Facebook Google ก็เหมือนอย่างนั้นเหมือนกัน ก็จะมีบัญชีโฆษณา Google เรียกว่า Google Ads นะครับจริงๆแล้วนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเป็นบัญชี Google Ads คราวนี้มาดูก่อนว่า Google Ads มันประมาณไหน ผมก็เตรียมมาแบบง่ายๆ ไม่กี่สไลด์นะครับ แต่ทำให้คุณเห็นภาพถ้าใครยังไม่เคยใช้ Google Ads นะครับ Google เวลาเราเรียก Google Ads เนี่ยผมต้องเปิดเนี่ยเราจะหมายถึงตัวนี้ สมมติผมพิมพ์คำว่าอะไรเดียเอา SME Jump เนี่ยเอาการตลาดร้าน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 หาร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นร้านขายหินแกรนิตอย่างนี้นะครับ ใกล้ฉัน เวลาคุณหาข้อมูลใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นโฆษณา โฆษณาตัวเนี้ยหลายคนเรียก Google Ads นะคือตรงนี้นะฮะที่มันมี ad ถ้าเป็นภาษาอังกฤษถ้าภาษาไทยก็โฆษณา แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยผมกำลังจะบอกคุณอย่างนี้ Google Ads มันเป็นคำใหญ่กว่านั้น บัญชี Google Ads เนี่ยจริง ๆ ข้างในมันประกอบไปด้วยโฆษณาหลายรูปแบบ แต่ผมทำให้มันเป็นเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ มีอยู่ สาม รูปแบบ หนึ่ง Search Ad ก็คือโฆษณาจาก Network ที่เรียกว่า Search Network ที่คำค้นหาก็คือตัวตะกี้นี่แหละครับ อันนี้คือ Google Ads เป็น Search Ad ที่หลายๆ คนเรียกว่า Google Ads เนี่ยคือตัวหลักที่ธุรกิจส่วนใหญ่นิยมใช้กัน ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ผมฉายภาพใหญ่ให้ดูก่อนว่า เฮ้ยจริง ๆ แล้วใน Google Ads มันมีอะไรมากกว่านั้น ตัวที่ สอง ที่เราสามารถทำโฆษณาบน Google Ads ได้เนี่ยเขาเรียก Display Ads Display Ad ไอ้รูปภาพมันอาจจะเล็กสำหรับคุณมันคือภาพแบนเนอร์กระจายตามเว็บไซต์ต่างๆ พูดเดี๋ยวมันไม่ได้อารมณ์ครับต้องเปิดครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเข้าเว็บไซต์หนังสือพิมพ์อย่างนี้นะฮะ Daily News อย่างเงี้ย มันจะมีโฆษณามาเวลาผมโชว์เนี่ยครับแบบนี้ครับ มีโฆษณามาเห็นไหมครับ เขียนว่า Google เห็นไหมครับ ความหมายก็คือคุณสามารถที่จะเอาภาพโฆษณาไปแสดงตามเว็บไซต์หลาย ๆ เว็บไซต์ได้เลยนะ Google ก็ฉลาดมากครับ เขาไปจับมือกับเว็บไซต์พันธมิตรจริง ๆ ทั่วโลกมาเลย ตั้งแต่ ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี เว็บไซต์ข่าวของไทยเนี่ยไทยรัฐคมชัดลึก Daily News กรุงเทพธุรกิจบางกอกโพสต์เนี่ยคุณไม่ต้องไปซื้อตรงกับแต่ละเจ้าหนังสือพิมพ์ละซื้อผ่านเจ้า Google Ads ตัวเนี้ยก็ได้ เขาเรียก Google Display Network นะครับก็สามารถทำได้ก็คือตัวนี้ ซึ่งเวลาเราทำเนี่ยมองภาพเหมือนยิงโฆษณาบน Facebook เลยสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ผ่านบัญชี Google ตัวนี้ไงฮะ เห็นไหมครับ ในบัญชี Google คุณสามารถทำ Google Search Ad ได้ตัวส่วนใหญ่ที่คุณ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Search Ad แต่ผมกำลังฉายภาพให้คุณเห็นอีกว่า เอ้ยจริงๆแล้วภาพแบนเนอร์ตะกี้ที่แสดงบนเว็บไซต์ต่างๆ คุณก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะ ด้วยบัญชี Google Ads นี่แหละ นี่เป็นตัวที่สอง อยากทำให้คุณเห็นภาพใหญ่นะครับ ตัวที่สามเรียกว่า Video Ads หลายๆคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว เพียงแต่ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เวลาคุณดู YouTube ยังไม่ทันดูเลยมีโฆษณาขึ้นมาแล้วมีปุ่มกดข้ามพร้อมนึกภาพออกไหมครับ นึกไม่ออกผมเปิดให้ดูครับ ผมเปิดให้ลูกค้าดูทีไรเนี่ยไม่เคยเจอเลยครับโฆษณา <laughs> แต่เวลาดูเองทำไมชอบเจอโฆษณาก็ไม่รู้อ่าอ๋อนี่ผมไลฟ์อยู่เออไม่เคยเห็นตัวเองในไลฟ์เลยเออนี่ผมไลฟ์อยู่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดตัวไหนดีที่มันเป็นโฆษณาขอโทษนะครับผมก็ชอบนอกเรื่องอ่าผมกดโม่ๆสักตัวหนึ่งก่อนนะครับอ่าเจอเลยนี่อย่างเงี้ยครับ โฆษณาแสดงยังไม่ทันจะดูเลยผมกำลังจะดู Bad Boy ช่อง Bad Boy เนี่ยยังไม่ทันดูเลยมีโฆษณาขึ้นมาโดนบังคับดูห้าวินาทีเห็นไหมครับปุ่มกดข้ามถึงจะขึ้นอันนี้ไม่มีอันนี้เป็นแบบ bumper มันจะมีหลายแบบแล้วกันแต่นี่คือโฆษณาบน YouTube ซึ่งมันคืออย่างที่ผมว่า วิดีโอ ad ซึ่งคุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองผ่านบัญชี Google Ads ถ้าคุณพอรู้วิธีทำนะครับแค่ฉายภาพให้คุณเห็นก่อนว่าไอ้เจ้า Google Ads ที่เราพูดกันเนี่ยจริงๆเขามีอะไรมากกว่านี้นะฮะตัวใหญ่ๆคือ Search Ad ที่เราคุยวันนี้แต่ถ้าคุณพอมีทักษะหรือพยายามจะเรียนรู้หน่อยผมว่ามันไม่ยากมองมันเหมือน Facebook ได้เลยถ้าคุณยิง ad Facebook ได้ไอ้นี้ถึงจะเรียกว่ายากกว่าแต่ยากกว่าไม่เยอะคุณสามารถจะมี option ในการทำโปรโมทสินค้าธุรกิจคุณผ่าน Search Ad Display คือบนเว็บไซต์แล้วก็วิดีโอ YouTube ถ้าคุณมีด้วยบัญชี Google Ads อ่าแล้วผมก็อยากจะบอกคุณอย่างนี้สิ่งที่เราจะคุยกันคนนี้ก็คือ Search Ad Search Ad ก็คืออย่างเงี้ยมีร้านร้านสินค้าอะไรพิมพ์เข้าไปแล้วให้โฆษณาขึ้นขึ้นมาเรียกว่า Search Ad ผมก็จะเล่าให้คุณฟังแบบนี้นะครับ Search Ad ก็เหมือน <coughs> โฆษณารูปแบบอื่นๆเป็นการประมูลแข่งกันแข่งขันกันนะครับจริงๆ Facebook ก็เป็นการประมูลแข่งขันกัน Search Ad ก็เหมือนกันแต่ Search Ad ดูชัดเจนมากกว่านะครับโฆษณาเป็นแบบนี้ถูกไหมครับตำแหน่งในการขึ้นโฆษณาเนี่ยบนหน้า Google Search เดี๋ยวผมขออนุญาตทานน้ำก่อนนะครับขอโทษครับโฆษณาบน Google Search เนี่ยมันจะมีพื้นที่จำกัดนะครับจะมีโฆษณาถ้าอยู่บน พี ซี เนี่ยข้างบนจะมีโฆษณาประมาณสามตำแหน่งข้างล่างอีกประมาณสามหรือสี่ตำแหน่งเพราะงั้นรวมๆแล้วอยู่แถวๆผมจำไม่ได้นะอยู่แถวหกถึงแปดตำแหน่งเท่านั้นเอง นะครับเช่นถ้าเป็นคำว่าร้านขายหินแกรนิตใกล้ฉันถ้ามีคนโฆษณาในคำนี้มากๆเนี่ยก็ต้องแข่งขันกันใครให้เงิน Google มากคนนั้นก็ชนะชนะก็คือสามารถอยู่บนๆยกตัวอย่างเช่นผมบอกว่า Google จ๋าจะผมจะทำโฆษณาใครพิมพ์คำว่าร้านขายหินแกรนิตใกล้ฉันให้โฆษณาผมขึ้นนะผมให้ Google สิบบาทคลิกละสิบบาท Google เขาคิดเป็น วิธีคิดเขาคิดเป็นคลิกละเท่าไหร่ผมให้สิบบาท Google บอกอนันต์ใจเย็นๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูก่อน Google ก็ไปดูใน list ของ Google เลยว่ามีใครใช้ทำโฆษณาคำว่าร้านขายหินแกรนิตใกล้ฉันไหมแล้วให้กี่บาทถ้าไม่มีใครให้มากกว่าอนันต์เลยมีแต่ละคนให้ต่ำกว่าสิบบาทอนันต์ก็อยู่อันดับหนึ่ง โฆษณาแสดงอันดับหนึ่งแล้วคนให้รองมาก็สอง สาม สี่อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นการแข่งขันประมูลสู้กัน นะครับมันก็ชัดเจนว่าเป็นการแข่งขันประมูลจริงๆ Facebook ก็เหมือนกันแต่ดูไม่ชัดเจนแต่เนี้ยชัดๆเลยชัดๆเลยนะครับเพราะงั้น ความท้าทายของมันคือคุณต้องมามามาจะเรียกว่าหาข้อมูลหรือทดสอบก็ได้ว่าไอ้ keyword ที่เกี่ยวกับธุรกิจของคุณการแข่งขันมันมากน้อยขนาดไหน ถ้าถามให้ให้ผมให้เป็น range แบบกว้างๆให้คุณเห็นนะ โดยทั่วไปเนี่ยค่าเฉลี่ยของคลิกอยู่แถวแถว เจ็ดถึงสิบห้า บาท range ประมาณนี้ครับธุรกิจทั่วๆไปนะครับแต่ ถูกที่สุดที่ผมเคยเห็นอาจจะมีต่ำกว่าประมาณสาม สามถึงห้า บาทเคยเห็นนี่ถูกที่สุดที่ผมเคยเห็นแพงที่สุดที่ผมเคยเห็นนั้นหลักประมาณสองร้อยกว่าบาทก็มีนะครับมันขึ้นอยู่กับธุรกิจเลยนะครับในใน Google เนี่ยประมูลสู้กันเวลาจ่ายเงินเขาเรียก pay per click โฆษณาแสดงแบบนี้ search คำว่าร้านขาย <laughs> หลงหลงหลง ร้านขายหินแกรนิตใกล้ฉันโฆษณามาแสดงอย่างนี้คุณยังไม่เสียสตางค์นะครับ ต้องมีคนคลิกที่โฆษณาคุณก่อนสมมุติว่าคุณโฆษณาคุณคนคนนี้คลิกที่โฆษณาคุณจะเสียเงินเสียเงินเท่ากับสิ่งที่คุณ bid ภาษาเขานะประมูลให้กับ Google งั้นมันเลยเป็นระบบ pay per click ผมกระโดดไปนิดเดียวนะหวังว่าไม่งงนะ ใน Google ที่ผมบอกมันมีโฆษณาบนเว็บไซต์แบบนี้ด้วยถูกไหมครับที่เรียกว่า Display Network ตัวนี้เจ๋งมากเลยในมุมของสร้าง awareness เป็นผมคิดว่าเป็นทางเลือกแทน Facebook ถ้าต้องการสร้าง awareness เพราะโฆษณาแสดงแล้วเนี่ยคุณจะเสียเงินเมื่อมีคนคลิก เอาเข้าจริงๆเวลาคุณเห็นโฆษณาแบบนี้คุณเคยคลิกมั่งไหมครับ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยคลิกครับงั้นกว่าเงินโฆษณาจะหมดมันจะแสดง impression ภาษาเขาจำนวนครั้งโฆษณาแสดงจะสูงมากเลย ในเงินหนึ่งบาทโฆษณาบางทีแสดงถึง ห้าแสน กว่าครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมองหารูปแบบโฆษณาที่สร้างช่วยสร้าง awareness คือไปกระพริบบนหน้าเว็บไซต์บน YouTube ในกลุ่มเป้าหมายระดับหนึ่งของคุณนะตั้งเพศช่วงอายุจังหวัดได้เนี่ยโฆษณา จี ดี เอ็น ก็ อาจจะช่วยคุณได้ โดยใช้ต้นทุนต่ำหน่อย แต่โฆษณาแสดงเยอะๆ คุณออกแบบภาพแบนเนอร์ ให้ได้ key message ที่ต้องการ แล้วก็ให้มันไปแสดงแบบนี้ครับหมื่นบาทแสดงประมาณ สองถึงสาม แสนครั้งได้เลยครับ นี่ผมกระโดดมาตรงนี้ก่อนนะ เพราะมันโฆษณาแล้วมันแบบ pay per click ไงฮะ พอเป็น pay per click เนี่ยเปอร์เซ็นต์การคลิกตัวนี้ต่ำแถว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 ห้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์โฆษณาแสดงร้อยครั้งกว่าจะมีคนคลิกหนึ่งครั้ง นะครับ มันเลยทำให้ impression เยอะนะครับ ถ้าคุณฟังผมเข้าใจนะนี่ผมต่อให้แบบนี้เลยนะครับ แหมมัน งั้นไอ้ Google เนี่ยเป็นโฆษณาแบบ pay per click จริงๆมี เชิงลึกเพราะมีคนในวงการฟังด้วย เขามีมีการการประมูลหลายแบบนะครับ ผมเอาแบบ pay per click มามันเข้าใจง่ายนะครับ เจาะกลุ่มเป้าหมายด้วยเจาะลูกค้าด้วย keyword นะครับ ถ้าเป็น Facebook คุณต้องสร้างกลุ่มเป้าหมายนึกออกไหมครับ สร้าง audience เพศอะไรอายุเท่าไหร่อยู่พื้นที่ไหน แล้วก็ความสนใจอะไร แล้ว Facebook ก็จะบอกมาว่าโอ้คนในกลุ่มนี้มี หนึ่ง ล้านคนคุณยิงโฆษณาไปแบบนี้ มันก็จะกระจายอยู่ในวงหนึ่งล้านคนนี้ แต่ถ้าเป็น Google ต่างกัน Google เราเจาะหาด้วย keyword keyword คือตัวนี้ครับ ตัวตรงนี้ครับ เราเวลาเราเซตโฆษณาเราต้องคิดก่อนว่า keyword อะไร โอ้ยไม่เห็นหน้าจอขอโทษที keyword คือตรงนี้ข้างบนตัวนี้ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอา keyword ตัวนี้เป็นตัวบอก Google ว่าถ้ามีคนพิมพ์ keyword นี้เข้ามาให้โฆษณาเราแสดง เพราะงั้นคน ไม่จำเป็นคงไม่พิมพ์ร้านขายหินแกรนิตใกล้ฉันหรอก แสดงว่าเขาพิมพ์เข้ามาเนี่ยเขาต้องการอะไรบางอย่าง คือมันมีโอกาสที่จะ action ซื้อได้มากกว่า เห็นไหมครับ มันมันเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งก็คือเอา keyword ไปเจาะ หาคนที่ต้องการเลย งั้นหน้า Google Search ตัวเนี้ย เป็นหน้าที่คนซื้อกับคนขายมาเจอกันที่หน้านี้ งั้นถ้าลูกค้ามามองลูกค้ามาถามผมว่า มีตัวไหนที่ช่วยเพิ่มยอดขาย ถ้าผมดูแล้วสินค้าเขาเหมาะสม ผมจะมายุให้ทำ Google Search เป็นอันดับแรก ๆ เลยนะครับ โฆษณาเป็นรูปแบบ text คือโฆษณา คุณเห็นอยู่แล้วมันเป็นรูปแบบ text เป็นตัวหนังสือประมาณ สาม บรรทัดอย่างเงี้ยนะฮะ เราสามารถเขียนได้มีเขาเรียก headline นะครับจะเป็น สามคำแล้วก็มี description ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีตัวเสริมอีกเนี่ยเป็นรูปแบบ text แบบนี้นะครับ ต้องมีเว็บไซต์ปลายทาง คือโฆษณาไม่ใช่มาโชว์แบบนี้อย่างเดียว ถ้าคุณจะทำ Google เรียกว่า Search Ad เนี่ยคุณต้องมีเว็บไซต์ปลายทาง คลิกที่โฆษณาแล้วไปที่ไหน เป็นได้ทั้งเว็บไซต์ sales page หรือเป็น Facebook ก็ได้นะครับ Facebook Fanpage ก็ได้ เป็นได้ทั้ง สาม ตัว บางคนบางท่านนี่เข้าใจว่าเป็นทำบน Search Ad ต้องเป็นเว็บไซต์อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เป็น Facebook ก็ได้ นะครับ นั่นเป็นข้อผมเรียกว่าเป็นเอาภาพรวมเบื้องต้นมาให้คุณเห็นก่อนว่าเนี่ยคือ Search Ad นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ